ท่านผู้ชมครับภาพยนตร์ไทยเรื่อง Hunger คนหิวเกมกระหายนะครับซึ่งเป็นภาพยนตร์ไทยของ Netflix นะครับก็ได้สร้างประวัติศาสตร์ครับท่านผู้ชมขึ้นอันดับที่ 1 บน Top Netflix ครองอันดับ 1 ใน 53 ประเทศทั่วโลกได้นะครับซึ่งต้องบอกว่าเป็นประวัติศาสตร์ของภาพยนตร์ไทยยุคใหม่เลยทีเดียวนะฮะเป็นภาพยนตร์ไทยเรื่องแรกที่ทำได้แล้วก็สามารถก้าวขึ้นไปอยู่ในระดับที่เรียกว่าระดับเดียวกับภาพยนตร์จากประเทศชั้นนำของวงการภาพยนตร์โลกเลยทีเดียวครับ ต้องบอกว่านี่เป็นภาพยนตร์ Netflix ของประเทศไทยที่ขึ้นอันดับหนึ่งของโลกได้สำเร็จแล้วก็ ต้องเป็นอะไรที่เราควรจะยินดีกับทีมงานนักแสดงทุกคนที่มีส่วนเกี่ยวข้องกับผลงานเรื่องนี้รวมถึงแสดงความยินดีกับคนไทยทุกคนด้วยนะครับท่านผู้ชมไปดูสถิตินะครับนอกจากการขึ้นอันดับ1ใน53ประเทศอย่างที่เรารู้กันแล้วเนี่ย ทางภาพยนตร์เรื่อง Hunger คนหิวเกมกระหายยังขึ้นอันดับ1 6 วันติดต่อกันนะครับอย่างเช่นในประเทศไต้หวันฮ่องกงอินโดนีเซียฟิลิปปินส์สิงคโปร์มาเลเซีย คูเวตโอมานนะครับ ท่านผู้ชมลองสังเกตชื่อประเทศดูอย่างเช่นคูเวตหรือโอมานเนี่ยเป็นประเทศในตะวันออกกลางที่ลักษณะทางวัฒนธรรมค่อนข้างต่างจากเรามากนะครับ ขณะที่ภาพยนตร์เรื่อง Hunger ก็ยังไปขึ้นอันดับที่1เนี่ยเป็นเวลา 5 วันติดต่อกันนะครับในประเทศอย่างเวียดนามและประเทศที่เราแทบจะไม่ หลายคนไม่รู้จักหรือไม่ค่อยคุ้นหูครับอย่างเช่นกรีซจาเมกาปารากวัยซาอุดิอาระเบียนะครับรวมถึงประเทศที่คนเขามี IQ สูงมากๆอย่างอิสราเอลก็ดูหนังไทยกันจนขึ้นอันดับที่1-5 วันนะครับ รวมไปถึง ไปขึ้นอันดับที่1 4 วันติดต่อกันนะครับในประเทศยักษ์ใหญ่อย่างบราซิลนะครับรวมถึงเม็กซิโกแล้วก็ประเทศโมร็อกโกด้วย ฟังชื่อประเทศแล้วหลายท่านรู้จักแต่หลายท่านอาจจะเอ๊ะคือประเทศอะไรยังไงก็ต้องบอกว่าเป็นเรื่องที่น่ายินดีนะครับที่ประเทศที่อยู่ไกลเราขนาดนี้เขาดูหนังไทยกันนะครับ นอกจากนี้ครับ Hunger ยังขึ้นอันดับที่1 3 วันติดต่อกันในประเทศ ยุโรปด้วยนะครับอย่างเช่นลัตเวียนะครับนอร์เวย์เซอร์เบีย รวมถึงนะครับในประเทศที่ต้องบอกว่าเป็นประเทศชั้นนำในเรื่องของผลิตภาพยนตร์ด้วยแล้วก็ในเรื่องของ ตลาดต่างๆอย่างเช่นประเทศอังกฤษนะครับทาง Hunger ก็ขึ้นไปติด top 10 ในประเทศอังกฤษถึง5วันนะครับคนอังกฤษดูหนังไทย ติด1ใน10เนี่ยเป็นระยะเวลาถึง5วันเลยทีเดียวรวมถึงท่านผู้ชมครับในประเทศอินเดียนะครับ หลายท่านที่ทราบหรือหลายท่านอาจจะยังไม่ทราบนะครับว่าอินเดียเนี่ยเป็นประเทศที่ผลิตภาพยนตร์ยักษ์ใหญ่ที่สุดแห่งหนึ่งของโลกนะครับไม่ได้แพ้ฮอลลีวูดเลยเรามักจะเรียกภาพยนตร์อินเดียว่าบอลิวูดนะครับ ซึ่งในแต่ละปีเนี่ยอุตสาหกรรมภาพยนตร์ของอินเดียหรือบอลิวูดเนี่ยผลิตภาพยนตร์ออกสู่ตลาดนะครับมากที่สุดในโลกนะครับท่านผู้ชมมากกว่าฮอลลีวูดอีกโดยผลิตประมาณ 800-1,000 เรื่องต่อปีนะครับ ซึ่งแต่ละวันเนี่ยมีชาวอินเดียซื้อตั๋วเข้าไปดูภาพยนตร์ในโรงหนังเนี่ยราวๆ 10 ล้านคนต่อวันเลยทีเดียว ซึ่ง Hunger นั้นสามารถขึ้นไปไต่ top 10 อยู่ใน top 10 ของอินเดียนะครับ ตั้งแต่วันที่ 9 เมษายน นะครับ แล้วก็อยู่ถึงอันดับที่ 2 นะครับของ Netflix อินเดียเนี่ย ตั้งแต่วันที่ 11 ถึงวันที่ 14 เมษายนเลยทีเดียว ก็ต้องบอกว่า Hunger เป็นภาพยนตร์ที่สร้างปรากฏการณ์ที่ไม่ธรรมดานะครับ จริงๆ แอดมินก็แอบงงนิดนึงนะครับว่าทำไม กระแสการขึ้นอันดับ Netflix ของ Hunger เนี่ยถึงถูกพูดถึงในสื่อต่างๆน้อยนะฮะ โดยเฉพาะในเรื่องของสถิติต่างๆ ที่ก็ต้องบอกว่า Hunger เป็นภาพยนตร์ไทยที่สอดแทรกหรือเอาตัวเข้าไปแสดงให้กับ ชาวโลกมากที่สุดนะครับ เท่าที่หนังไทยเรื่องหนึ่งเคยทำได้เลยทีเดียวครับ ที่สำคัญท่านผู้ชมครับ ภาพยนตร์ Hunger เนี่ยได้สร้างกระแสภาพยนตร์ที่ไปยืนหนึ่งของโลกนะครับ ในช่วงเวลาที่เป็นเทศกาลปีใหม่ไทย หรือว่าช่วงวันสงกรานต์ด้วย ซึ่งก็ถือว่าเป็นช่วงที่ผู้คนจากทั่วโลกเนี่ยต่างก็เดินทางมาท่องเที่ยวยังประเทศไทยนะครับ และภาพเทศกาลรื่นเริงที่ใหญ่ที่สุดแห่งหนึ่งของโลกอย่างสงกรานต์เนี่ยก็ได้ถูกเผยแพร่ผ่านสื่อต่างๆทั่วโลกในช่วงนี้ด้วย ก็นับว่าปีใหม่ไทย 2566 นี้นะครับเป็นช่วงที่คนทั่วโลกเนี่ยรู้จักและก็ซึมซับความเป็นไทยอย่างมหาศาลเลย ผ่านทั้งเทศกาลสงกรานต์และผ่านทั้งภาพยนตร์เรื่อง Hunger อีกด้วยครับ ท่านผู้ชมเดี๋ยววันนี้เราก็เลยนะครับไปส่องความคิดเห็นของชาวต่างประเทศใน แพลตฟอร์มที่เขานำเอาภาพยนตร์เรื่อง Hunger ไปลงนะครับ ไปดูกันดีกว่าว่าชาวต่างชาติเนี่ยเขามีความคิดเห็นเกี่ยวกับภาพยนตร์ไทยเรื่องนี้อย่างไรบ้าง นอกจากกระแสการขึ้นไปสู่ top ระดับนานาชาติแล้วนะครับ เดี๋ยวไปฟังกันเลยครับ ความเห็นแรกครับก็มาแสดงความคิดเห็นว่า มันให้ความรู้สึกเหมือนการผสมกันของภาพยนตร์เรื่องเมนู Get Out แล้วก็ Squid Games ซึ่งฉันชอบมากๆทุกเรื่องเลย อีกความเห็นหนึ่งครับก็บอกว่า นี่มันดูยอดเยี่ยมมากๆนะ ผมรู้สึกดีใจมากจริงๆ ที่ภาพยนตร์ไทยนั้น ในที่สุดก็ได้ก้าวขึ้นมาโดดเด่น ท่ามกลางกระแสความนิยมของภาพยนตร์จากเกาหลีและญี่ปุ่น ก็ต้องบอกว่าภาพยนตร์จากเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ ก็มีความน่าสนใจและยอดเยี่ยมเช่นกัน และความเห็นถัดไปครับเป็นชาวเกาหลีครับก็มาตอบกลับความคิดเห็นเมื่อสักครู่นี้นะครับว่า ผมเป็นคนเกาหลี และผมก็ชื่นชอบหนังไทยมากๆนะครับ แล้วก็มีอีกท่านหนึ่งมาตอบกลับความคิดเห็นก่อนหน้านี้ครับว่า จริงๆเหรอ ทำไมฉันถึงคิดว่าการแสดง acting มันดูล้นๆเกินไป แถมบทพูดก็ดูไม่เป็นธรรมชาติเลยนะ จากความเห็นนี้ครับก็มีคนมาตอบกลับครับว่า แหม acting ของหนังจากตะวันตกเนี่ยดูเป็นธรรมชาติมากเลย อยากจะขำ ก็ต้องบอกว่าตอนนี้ภาพยนตร์ไทยเขายกระดับขึ้นมามากแล้วนะ ขอโทษด้วย นี่ครับก็เป็นชาวต่างชาติที่มา ตอบกลับแทนคนไทยนะครับ แล้วก็มีอีกท่านหนึ่งครับมาตอบกลับความเห็นที่มากระแทกแดกดันหนังไทยเขาก็บอกว่า คุณคิดแบบนั้นจริงๆหรอ แต่จาก trailer หรือหนังตัวอย่างที่ฉันได้ดูเนี่ยก็ต้องบอกว่า acting การแสดงของคนไทยมันเจ๋งมากๆเลยนะ สัมผัสได้เลยถึงอารมณ์การแสดงต่างๆ หรือจริงๆแล้วคุณกำลังหมายถึงหนังไทยเรื่องอื่นหรือเปล่า แล้วก็มีคนมาแสดงความคิดเห็นเพิ่มเติมครับว่า ภาพยนตร์ไทยเนี่ยคือภาพยนตร์ที่ดีที่สุดในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ และท่านถัดมาครับก็มาแสดงความคิดเห็นครับว่า Oh my god นางเอกคนนี้ที่แสดงเรื่อง Bad Genius หรือว่าฉลาดเกมโกงนี่นา ตอนนั้นเนี่ยฉันประทับใจกับฝีมือการแสดงของเธอมากๆเลย แล้วก็รอคอยว่าจะมีผลงานเรื่องใหม่ๆของเธอออกมาให้ดูอีกเมื่อไหร่ ซึ่งก็ดูเหมือนว่าหนังเรื่องนี้จะต้องสร้างความประทับใจได้อย่างแน่นอน ฉันดีใจมากๆเลยที่ได้เห็นอุตสาหกรรมภาพยนตร์ไทยก้าวขึ้นมาและมีความพัฒนาอย่างชัดเจน ด้วยความ create มากมาย และผลงานที่มีคุณภาพมากๆแบบนี้ แม้แต่วงการละครและซีรีส์วายของไทยนั้นก็ดูจะดีขึ้นกว่าเมื่อหลายปีก่อนมาก และตอนนี้ภาพยนตร์ละครของไทยหลายเรื่องนั้นก็กำลังถูกสร้างขึ้นด้วยงบประมาณที่สูง และการแสดงที่มีคุณภาพ ท่านถัดมาครับก็มาให้ความเห็นครับว่า นี่มันดูน่าทึ่งมากๆเลยนะ หวังเป็นอย่างยิ่งเลยว่าจะมีผู้คนจากทั่วโลกนั้นหันมาสนใจและดูภาพยนตร์ไทยกันมากขึ้น ท่านถัดไปครับก็มาบอกว่า ฉันเพิ่งดูหนังเรื่องนี้จบ และก็ต้องบอกว่ามันสนุกและก็มันมากๆตลอดทั้งเรื่องเลย ผู้กำกับหนังเรื่องนี้ได้สร้างผลงานที่น่าทึ่งมากๆ ท่านถัดไปครับก็ได้มาคอมเมนต์ไว้ว่า หนังตัวอย่างหรือ trailer ของหนังเรื่องนี้ ดูเข้าถึงอย่างหนักหน่วง แล้วก็จับใจอย่างเหลือเชื่อเลย อารมณ์การแสดงแบบดิบๆ และงานด้านภาพที่ถูกตัดและแสดงออกมาได้ไม่กี่นาที สามารถทำให้เราสัมผัสถึงพลังของภาพยนตร์เรื่องนี้ได้เลย ฉันอดใจรอไม่ไหวแล้วที่จะได้ดูว่าเรื่องราวจะถูกเล่าผ่านภาพยนตร์เรื่องนี้อย่างไร และอดใจไม่ไหวที่จะถูกพลังการแสดงของนักแสดงมากพรสวรรค์ในหนังเรื่องนี้นำพาฉันเข้าไปในเรื่องราว นี่คือภาพยนตร์ที่ทุกคนจะต้องดู และจะต้องสร้างความประทับใจให้กับผู้ชมได้อย่างไม่ต้องสงสัยเลย ความเห็นถัดไปครับก็บอกว่า พลังการแสดง เรื่องราว และทุกๆอย่างเกี่ยวกับหนังเรื่องนี้ มันอยู่ในมาตรฐานที่สูงมาก และมันก็จบลงอย่างยอดเยี่ยมด้วย และความเห็นถัดไปครับก็บอกว่า หนังเรื่องนี้คือหนึ่งในหนังที่ยอดเยี่ยมมากๆ ไม่ต้องสนใจเลยว่าใครจะว่ายังไง เพราะมันกลายเป็นหนึ่งในหนังเรื่องโปรดของผมไปแล้วตอนนี้ การถ่ายภาพ การแสดง ประเด็นทางสังคม มันเป็นมากกว่าหนังเกี่ยวกับการทำอาหาร มีความสมบูรณ์แบบ ความซับซ้อนมากมาย การปลดปล่อย ความหิว และความหิวในบริบทที่มันมีความหมายมากกว่าแค่ความต้องการอาหาร ผมรักหนังเรื่องนี้สุดๆ มันยอดเยี่ยมมาก นอกจากนี้นักแสดงนำก็ยังมีการแสดงสีหน้าท่าทางที่น่าทึ่งมาก นางเอกมีรอยยิ้มที่น่ากลัวและบ้าคลั่งสุดๆ ตอนเธอทำอาหารในตอนจบ การแสดงออกถึงความกลัวและสีหน้าเมื่อมีความสุขก็น่าทึ่งไปหมดเลย นี่คือสุดยอดของพลังการแสดง และสุดยอดภาพยนตร์อีกเรื่องหนึ่งเลยทีเดียว ความคิดเห็นถัดไปครับก็บอกว่า ในฐานะของอาชีพเชฟคนหนึ่ง ฉันคิดว่าหนังเรื่องนี้มันสมจริงมากๆ ในการแสดงให้เห็นภาพของเชฟและกุ๊กที่ต้องผ่านสิ่งต่างๆมากมายในโลกที่มีความแตกต่าง คนรวย คนจน คนถ่อมตน คนโอ้อวด นี่เป็นภาพยนตร์ที่ยอดเยี่ยมมากๆ อีกความเห็นหนึ่งก็มาชมน้องออกแบบนะครับ โดยเขาก็บอกว่า นักแสดงนำหญิงนั้นคือนักแสดงที่ยอดเยี่ยมสุดๆเลย อีกความเห็นหนึ่งครับก็มาบอกว่า บอกตามตรงเลยนะ หนังตัวอย่างของเรื่องนี้คือหนึ่งใน trailer ที่ยอดเยี่ยมที่สุด เท่าที่ผมเคยดูมาเลยในช่วงหลังๆ ยกให้ดีกว่า trailer ของหนังซูเปอร์ฮีโร่ฟอร์มยักษ์จากฮอลลีวูดเลยด้วยซ้ำ อีกความเห็นหนึ่งครับก็บอกว่า ปกติผมจะชื่นชอบภาพยนตร์สยองขวัญจากประเทศไทยอยู่แล้ว แต่พอมาดูหนังตัวอย่างเรื่องนี้ ได้เห็นทั้ง passion อำนาจ ความรุนแรง การบีบบังคับ ความทะเยอทะยาน ความหลงใหล และความสำเร็จ มันได้กระตุ้นต่อมความอยากดูของผมได้อย่างมากเลยจริงๆ อีกความเห็นหนึ่งครับก็บอกว่า เพิ่งดูหนังเรื่องนี้จบเลย มันยอดเยี่ยมมาก งานด้านภาพก็ดูสวยสดงดงามด้วยสีสันมากมาย พลังการแสดงก็เข้มข้นดึงดูดมาก ฉันชอบมันมาก อีกความเห็นหนึ่งครับก็บอกว่า นี่มันดูเจ๋งมากๆเลยจริงๆ ไม่น่าเชื่อเลยว่าหนังไทยจะพัฒนาขึ้นเรื่อยๆได้ขนาดนี้ อีกความเห็นหนึ่งครับก็บอกว่า เพิ่งได้ดูจนจบ นี่คือหนังที่สร้างด้วยความประณีตมากๆ ให้คะแนน 10 เต็ม 10 ไปเลย อีกความเห็นหนึ่งครับก็บอกว่า ชุติมนต์คือนักแสดงที่โดดเด่นมากในหนังเรื่องฉลาดเกมโกง อดใจไม่ไหวเลยที่จะได้ชมเธอแสดงความโดดเด่นในหนังเรื่องนี้ วงเล็บนะครับ ชุติมนต์ก็คือน้องออกแบบ หรือว่านักแสดงนำหญิงในเรื่องนี้นะครับ อีกความเห็นหนึ่งครับบอกว่า ฉันเพิ่งดูจบไปเมื่อสักครู่นี้เอง นี่คือหนัง masterpiece อีกเรื่องหนึ่งเลย อีกความเห็นหนึ่งครับก็บอกว่า ที่ผ่านมานั้นฉันหลงใหลในอาหารไทยมาโดยตลอดเลยนะ และหนังเรื่องนี้ก็ไม่ทำให้ผิดหวังเลย อีกความเห็นหนึ่งครับก็บอกว่า นางเอกของหนังเรื่องนี้คือนักแสดงที่ยอดเยี่ยมมากๆ นอกเหนือจากการเป็นนางแบบที่เก่งมากๆอยู่แล้วด้วย ท่านถัดไปครับก็มาแสดงความเห็นว่า เพิ่งดูหนังเรื่องนี้จบเลย และมันดีเกินกว่าที่คาดหวังไว้มาก การแสดงนั้นก็ยอดเยี่ยมมาก มันได้สื่อถึงสิ่งที่เป็นความจริงออกมาดังๆ นั่นก็คือคนจนเนี่ยมักจะมีความสุขมากกว่า เพราะพวกเขาเห็นคุณค่าของทุกสิ่ง ในขณะที่คนรวยก็ไม่ได้มีความอยากอะไรมากมาย เพราะพวกเขามีทุกอย่างอยู่ตรงหน้าแล้ว ฉันเป็นหนึ่งในเสียงที่จะแนะนำหนังเรื่องนี้ให้ทุกคนได้ชมกัน ความคิดเห็นท่านถัดไปครับก็บอกว่า ทีมงานสร้างหนังเรื่องนี้เนี่ยควรได้รับเลือกให้ไปสร้างหนังเจมส์บอนด์นะ เพราะว่าผลงานของพวกเขานั้นออกมาดูยอดเยี่ยมมาก เรื่องราวก็ดี บทตัวละครก็น่าสนใจมาก อีกความเห็นหนึ่งครับก็บอกว่า เพิ่งดูจบไปเลย นี่คือหนังที่น่าทึ่งมากๆอีกเรื่องหนึ่ง ด้วยการบอกเล่าเกี่ยวกับคุณค่าของคน และสิ่งที่มีความหมายต่อพวกเขา ความเห็นท่านถัดไปครับก็บอกว่า นี่คือหนึ่งในหนังที่ดีที่สุดเท่าที่ผมได้ดูตลอดหลายปีที่ผ่านมาเลย สำหรับใครก็ตามที่คิดว่าหนังเรื่องนี้เป็นหนังที่เกี่ยวกับการฆ่ากัน ความตาย หรืออะไรที่เป็นความรุนแรง คุณกำลังคิดผิด เพราะหนังเรื่องนี้จะตีแสกหน้าคุณด้วยความเป็นจริงของชีวิต อีกความคิดเห็นหนึ่งครับก็มาใหญ่โตมากครับท่านผู้ชมเขาก็มาบอกว่า หนังเรื่องนี้ควรที่จะชนะรางวัลออสการ์เลย ในฐานะของภาพยนตร์ภาษาต่างประเทศยอดเยี่ยม อีกความเห็นหนึ่งครับก็บอกว่า นี่เป็นหนึ่งในภาพยนตร์ที่สุดยอดและน่าทึ่งมากๆ เท่าที่ผมได้ดูในรอบหลายปีที่ผ่านมาเลย นี่คือภาพยนตร์ที่ฮอลลีวูดควรมาดูแล้วก็เรียนรู้ว่าควรสร้างภาพยนตร์อย่างไร มันเป็นอะไรที่ทำให้ผมหิว และก็รู้สึกทึ่งมากๆ อีกความเห็นหนึ่งครับก็บอกว่า ฉันรู้สึกชอบมากๆเลยที่ Netflix นั้นให้ความสำคัญในการลงทุนกับประเทศในเอเชีย ในการที่จะสร้างภาพยนตร์ที่สุดยอดออกมาแบบนี้ อีกความคิดเห็นหนึ่งครับก็บอกว่า นี่คือหนังไทย และหนังไทยเนี่ยก็มักจะจบแบบ Happy Ending อยู่เสมอ อีกความเห็นหนึ่งก็บอกว่า ผมจำนักแสดงนำหญิงคนนี้ได้จากภาพยนตร์ฉลาดเกมโกง เธอได้เคยสร้างปรากฏการณ์มาก่อนแล้ว อีกความคิดเห็นหนึ่งครับก็บอกว่า ผมไม่เคยดูหนังไทยมาก่อนเลยในชีวิต แต่หนังตัวอย่างเรื่องนี้เนี่ยเป็นอะไรที่น่าสนใจและน่าดึงดูดมากๆ อีกความเห็นหนึ่งครับบอกว่า นี่คือหนึ่งในหนังไทยที่ยอดเยี่ยมมากที่สุดเลย อยากจะแนะนำให้กับทุกคนในการที่จะเลือกดูหนังเรื่องนี้ให้ได้ อีกความเห็นหนึ่งครับก็บอกว่า หนังเรื่องนี้เนี่ยคู่ควรเลยนะที่จะถูกเสนอชื่อเข้าชิงรางวัลออสการ์ อีกความเห็นหนึ่งครับก็บอกว่า ในที่สุดก็มีหนังไทยที่ได้ลงมาโพสต์โปรโมทในช่อง Netflix Official สักทีนึง อันนี้เขาก็หมายถึง ทีเซอร์ของหนังนะครับที่มาลงในช่อง YouTube ของ Netflix ที่เป็น Official นะครับ ซึ่งแอดมินก็ไม่แน่ใจว่าก่อนหน้านี้เคยมีหนังไทยลงหรือเปล่านะครับทำไมถึงได้มีคอมเมนต์แบบนี้นะครับ อีกความเห็นหนึ่งครับก็บอกว่า ผมก็ไม่เคยดูภาพยนตร์ไทยมาก่อนเช่นกัน แต่ว่าดูหนังตัวอย่างของภาพยนตร์เรื่องนี้แล้วก็ต้องบอกว่าจะต้องดูเรื่องนี้ให้ได้เป็นเรื่องแรก ท่านผู้ชมครับแล้วก็ยังมีความคิดเห็นมากมายเลยนะครับที่พูดถึงนางเอกของเรื่องก็คือน้องออกแบบเนี่ยว่ามีโอกาสได้ดูน้องในภาพยนตร์เรื่อง Bad Genius หรือว่าฉลาดเกมโกงมาก่อนนะครับ นั่นแสดงให้เห็นว่าก่อนหน้านี้ก็มีหนังไทยหลายเรื่องที่ชาวต่างชาตินั้นคุ้นตากันมาก่อนนะครับทำให้พวกเขาจดจำนักแสดงไทยได้ด้วยนะครับ ซึ่งคอมเมนต์ต่างๆที่นำมาฝากกันก็เป็นส่วนหนึ่งเท่านั้นท่านผู้ชมครับ จริงๆยังมีคอมเมนต์อีกมากมายเลย แต่ก็เอามาให้ฟังพอหอมปากหอมคอกันนะครับ อย่างที่เราได้ทราบกันนะผู้ชมครับ ภาพยนตร์เรื่อง Hunger เรื่องเดียวนะครับได้สร้างปรากฏการณ์ต่างๆมากมายเลย อย่างน้อยก็เป็นภาพยนตร์ที่ทำให้คนทั้งโลกเนี่ยพูดถึงคนไทยหรือประเทศไทย และอย่างที่เราคุยกันช่วงต้นนะครับ ประเทศหลายประเทศเลยที่เราแทบไม่รู้จักกันเลยเนี่ยกลับมาดูหนังไทยกันมากขนาดนี้นะครับ แน่นอนว่าเขาจะต้องซึมซับความเป็นไทยทั้งในเรื่องของหน้าตาผู้คนของความเป็นคนไทยนะครับ บ้านเมืองสังคม ภาษาวัฒนธรรม อารมณ์แบบไทย ซึ่งต้องบอกว่าการนั่งดูหนังสักเรื่องหนึ่งสัก2ชั่วโมงเนี่ย มันถือว่าเป็นการแนะนำประเทศไทยให้กับพวกเขาได้อย่างยอดเยี่ยมเลยนะครับ โดยเฉพาะที่สำคัญเนี่ยถ้าภาพยนตร์ไทยที่เขาดูเนี่ยเป็นภาพยนตร์ที่มีคุณภาพ ก็จะทำให้เขารู้สึกว่าคนไทยหรือประเทศไทยเนี่ยช่างมีคุณภาพนะครับ มันมีประเทศไทยมีคนเก่งนะครับไทยแลนด์นี่ช่างเท่และก็น่าหลงใหลมากนะครับ อย่างที่เราเคยรู้สึกเวลาที่เราดูภาพยนตร์จากเกาหลี หรือภาพยนตร์จากประเทศชั้นนำในการผลิตภาพยนตร์เนี่ยเรารู้สึกว่าเฮ้ยเขาเก่งเขาดูเท่นะครับ ในลักษณะเดียวกันอนาคตถ้ามีภาพยนตร์ไทยดีๆ แบบนี้ออกไปสู่สายตาชาวโลกได้มากแบบนี้อีกเรื่อยๆ แน่นอนมันก็จะยกระดับประเทศไทยและก็คนไทยในสายตาของชาวโลกได้มากขึ้นนะครับ นอกเหนือจากในเรื่องของการท่องเที่ยวที่เราขึ้นไปยืนชั้นแนวหน้าของโลกได้เป็นที่เรียบร้อยแล้ว ท่านผู้ชมครับ แล้วก็สำหรับวันนี้ก่อนจากกันไปก็ต้องขอปรบมือแล้วก็แสดงความยินดีกับทีมงานสร้างภาพยนตร์เรื่อง Hunger อีกครั้งหนึ่งนะครับ รวมถึงแสดงความยินดีกับพวกเราคนไทยด้วยหลังจากที่เราผ่านช่วงเทศกาลสงกรานต์มาอย่างแฮปปี้แล้วก็มีความสุขมากๆนะครับ ก็สำหรับวันนี้ก็ต้องขอลาท่านผู้ชมไปก่อนนะครับ พบกันใหม่ในคอนเทนต์หน้านะครับ ขอบคุณที่ติดตามรับชมด้วย ใครรับชมครั้งแรกแล้วชื่นชอบก็ฝากกดไลค์กดติดตามกดสั่นกระดิ่งเป็นกำลังใจให้แอดมินด้วยนะครับ ต้องลากันไปแล้ว พบกันใหม่คอนเทนต์หน้าครับ สวัสดีครับ